สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์ วิถีพึ่งตนเองครับผมน้ำเย็นอยู่ในแปลงฝรั่ง เช่นเคยเนาะ วันนี้มีเรื่องอยากเล่า เรื่องเกี่ยวกับสายพันธุ์ฝรั่งแหละมีพี่ๆถามเยอะเนาะ ก็เรื่องควรปลูกฝรั่งพันธุ์อะไรดีมันเยอะแยะไปหมดตอนนี้ในตลาดเนาะจริงก็พูดหลายเที่ยวมากเลยแต่ก็นะ ก็เอามาเล่าให้ฟังกันอีกสักทีนึงหาฝรั่งกินด้วย คือ เรื่องสายพันธุ์ฝรั่งเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเนาะเอากับลืมก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ดูฝรั่งซะหน่อย ยังเขียวอยู่ หงปอฝือหงปอฝือ เนาะเรื่องสายพันธุ์ฝรั่งเนาะต้อมก็พยายามเก็บรวบรวมสายพันธุ์ฝรั่ง เท่าที่มีแรงเก็บ แล้วก็มีกำลังซื้อเนาะก็ไม่ได้หลับหูหลับตาซื้อนะก็ดูว่าช่วงนี้ซื้อได้ก็ซื้อเนาะ เดินดูผลแล้วก็คุยกันไป คือ มันยังไงเดียต้อมอยากให้แบ่ง เรื่อง เรื่องความต้องการในการหาพันธุ์ฝรั่ง เป็นประเภท 2-3 ประเภทนะอันดับแรกก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าความต้องการในการปลูกเราเพื่ออะไร หนึ่งถ้าเพื่อปลูกเพื่อการค้านะต้องแนะนำว่าหาฝรั่งพันธุ์ที่สามารถทำผลผลิตส่งตลาดได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ ถูก ลูกค้ายอมรับ แต่ไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าต้องอร่อยขั้นเทพอะไรพวกนี้ฝรั่งอร่อยมันดีอยู่แล้วแต่อยากให้คำนึงถึง เรื่องสายพันธุ์ ที่สามารถผลิตเพื่อส่ง ให้ตลาดเนี่ยได้อย่างมีความต่อเนื่องถ้าใครส่งตลาดใหญ่ๆอย่างส่งแม่ค้าอะไรพวกนี้เนาะ ก็ให้เน้นไปตรงนั้นแต่ถ้า เราปลูกเพื่อปลูกไม่เยอะปลูกปริมาณไม่เยอะ แล้วปลูกเพื่อความชอบความรักอะไรพวกนี้การจะเก็บสายพันธุ์ใหม่ๆราคาแพงๆ อันเนี้ยก็ไม่ผิดอะไร เลยต้อมเองต้อมก็บ้าบอเนี่ยเก็บเยอะแยะไปหมดเจนปงเจนเป่า แดงปัตตานีแดงปาปิยองอะไรพวกนี้ เนี่ยเนาะ ก็เต็มไปหมด แต่อันเนี้ยของต้อมเองอะต้อมปลูกเพื่อ ต้อมอะมีจุดประสงค์ว่าต้อมอยากจะรวบรวมทุกสายพันธุ์ที่มี เพื่อ ปลูกให้ได้ผลแล้วก็พยายามส่งต่อข้อมูล ของแต่ละสายพันธุ์นั้นๆให้พี่ๆได้เลือกกันอีกทีนึงคือเหมือนเป็นตัวทดลองอะว่า สายพันธุ์นี้รสชาติเป็นยังไงเนื้อสัมผัสผิวสัมผัสเป็นยังไงเพราะว่า หลังๆมาต้นพันธุ์ค่อนข้างราคาแพง แล้วก็เข้าใจว่ามันเยอะสายพันธุ์ฝรั่งบ้านเราตอนนี้มันมีเป็นร้อยอ่ะก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดีเดี๋ยวก็จะไปโดนหลอกกันอะไรเงี้ยต้องก็จะพยายามเก็บ ทุกสายพันธุ์ อย่างเขียวนี่หงจวนสือลูกกลมมีลูกกลมลูกยาวอะไรเยอะแยะไปหมดนะตอนนี้เขาก็ดราม่ากันนะแต่ต้องไม่ได้พาดพิงอะไรใครเนาะต้องพยายามจะบอกจุดประสงค์ในการทำสวนฝรั่งของต้อมว่าคือ อยากทำผลขายนั่นแหละ แต่ก็จะเก็บหลายๆพันธุ์ด้วยเพราะว่า พยายามจะเก็บหลายๆพันธุ์เพื่อให้ข้อมูลกับพี่ๆได้เนาะพี่ๆจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกว่าเฮ้ยสายพันธุ์นี้ มันรสชาติเป็นยังไง คือ อยากมีให้ชิมอ่ะคืออยากใครผ่านมาที่สวนก็เฮ้ยมีพันธุ์นี้พอดีเอาลองชิมเองแล้วกันจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าอันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อยแล้วก็ที่เนี่ยเน้นปลูกแบบอินทรีย์ ก็จะดูแลเหมือนกันหมดทั้งแปลงปุ๋ยก็ปุ๋ยอินทรีย์ปกติ ความหวานความชัดเจนของรสชาติเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ที่สายพันธุ์และเรื่องการดูแลเราดูแลเหมือนกัน แต่เนี่ยไอเรื่องนี้อีกไม่รู้พูดไปจะดราม่าไหมนะ คือเรื่องการดูแลเนี่ยเราดูแลเหมือนกันทั้งแปลง ต้องไม่ได้มีสูตรปุ๋ยเพื่อทำให้มันหวาน อาจจะมีเติม ขี้เถ้าเติมอะไรในสูตรของแบบอินทรีย์บ้างใช้ ขี้ค้างคาวใช้อะไรพวกนี้บ้างแต่ เราจะไม่ได้เร่งโดยใช้เคมีอะไรพวกนี้เลย ทุกเขาเรียกอะไรอะ ตัวแปรในส่วนเราจะเหมือนกันหมดทีนี้มันก็จะไปตัดกับเรื่องสายพันธุ์แล้วว่าเราดูแลเหมือนกันนะแต่รสชาติมันก็จะมีความเด่นความต่างกันไปของแต่ละสายพันธุ์ อันนี้นะพูดในเชิงของคนที่สะสมสายพันธุ์เพื่อการศึกษาอย่างของต้อมเนี่ยคือต้อมอยากทำแปลงเนี่ยให้เป็นแปลงที่แบบรวบรวมทุกสายพันธุ์พันธุ์ไหนอร่อยก็ว่าอร่อยพันธุ์ไหนไม่อร่อยก็ว่าไม่อร่อยตรงๆเลย เนาะ แต่ถามว่าต้องทำพันธุ์จำหน่ายไหมต้องมีทำพันธุ์จำหน่ายแต่เป็นพันธุ์ที่ต้องรู้สึกว่ามันโอเคแล้วมันสามารถ ทำผลผลิตเชิงพาณิชย์ได้พันธุ์หลักๆที่สวนมีก็หงเป่าสือเฟินหงมี่ช่วงนี้ก็มี หงจ้วนสือที่ได้ชิมแล้วก็โอเคขึ้น ก็โอเคให้ผลผลิตดีผลดกทำผลออกตลาดต่อเนื่องได้ส่วนเรื่องราคาที่ออกสู่ตลาดก็เหมือนกันนะฝรั่งบางท่านก็แบบ ขายฝรั่งนะต่อให้ต้นพันราคาแพงต้นละพันสองพันอะไรเงี้ยเนื้อขายได้ไม่เกิน100อันนี้เรื่องราคาต้องขอเถียงนิดนึง คือเราสามารถสร้างมูลค่าให้กับฝรั่งเราได้ โดยอย่าไปด้อยค่าเขาว่าฝรั่งมันต้องขายได้ราคาแค่นี้ถ้าเรามี story ถ้าเรามี detail ถ้าเราใส่ใจดูแลฝรั่งเราถ้าทำฝรั่งอินทรีย์นะ แล้วขายให้คนที่ต้องการ ฝรั่งอินทรีย์ราคามันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญเลย เขาสามารถซื้อได้โดยที่เขาไม่ต่อราคาสักคำ มันอยู่ที่ว่าเราสามารถให้ประโยชน์แล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาให้เขาได้มากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นต้อมถึงได้บอกว่าเรื่องราคานะ ถ้าปลูกกับเรื่องราคาพี่ไปเชิงพาณิชย์เลยปลูกหงเป่าสือปลูกเฟิ่นหงมี่ปลูกหงจ้นสือพันธุ์ตลาดที่มันสามารถ มีผลผลิตได้เยอะๆไปได้เลย มาอีกแล้วตัวแสบ นะจ้อม ครับผม ครับผมฝรั่งยังไม่แก่เลยฮีโร่กินหมดสวนแล้วเนี่ย เมื่อกี้น้ากินก็อ่อนไปอ่ะฮีโร่มาแอบกินไปใช่ไหม ใช่เปล่า
ไม่
ฮะใช่ไม่ใช่
ไม่
ไม่อ้าวเถียงแล้วเดี๋ยวนี้เถียงไปนะไม่ใช่ไหม วันนี้กินไปยังฝรั่งอ่ะ อันนี้ได้กินฝรั่งยัง เนี่ย ยังไม่สุกอ่ะ
มันยังไม่แก่เลย
ยังไม่แก่เลยครับวันนี้ยังไม่มีฝรั่งแก่เลย
ฟังแก่
มันยังไม่แก่ครับ เนี่ยเนาะก็อ้าวลืมเลยฮีโร่มาพูดถึงไหนแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกอะเนาะถ้าใครปลูกเชิงพาณิชย์ก็เลือกพันธุ์ตลาดพันธุ์พื้นๆถ้าใครปลูกเพื่อความชอบหรือไปทางความสวยงามอันนี้แล้วแต่สายพันธุ์เลยใครมีกำลังเท่าไหร่ ก็จัดกันไปเต็มที่แต่ก็อยากแนะนำเรื่อง ที่มา ของแต่ละสายพันธุ์ด้วยก็หาส่วนที่เชื่อถือได้นะไว้ใจได้หน่อย มีสุกไหม ที่ไว้ใจได้เนาะมันก็จะได้ตรงสายพันธุ์แล้วก็ฝากเตือนนิดนึงเนาะในเพจ Facebook อะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้มันยิงแอดขายกันเยอะ พี่ๆสั่งฝรั่งมาส่งรูปมาให้ต้อมเจอเป็นชมพู่อ่ะ <laughs> นะล่าสุดมีพี่ท่านหนึ่งส่งมา เนี่ยสั่งต้นอะไรมาไม่รู้ถามคนแถวนี้พี่ก็มือใหม่ด้วยพอส่งรูปมาอ้าวนั่นมันชมพู่พี่มันไม่ใช่ฝรั่ง กินฝรั่งเหรอ มันไม่มีสุกเลยว่ะ
มันยังไม่แก่หรอกลูก
อันนี้มันสุกแดด
เออ
มันสุกแดดไปข้าง
ผิวมันยังไม่ได้เลย
มีไหม
อันนี้ก็เกือบแต่ก็
สัก 3-4 วัน
อืม
มันยังไม่ขึ้นเม็ดไม่แก่มันไม่อร่อยสิฮีโร่
แล้วหนูก็ไม่กิน
มีไหม เนี่ย นี่ก็สุกแดดเหมือนกัน เนาะเรื่องสายพันธุ์ฝรั่งก็ ถ้ามีกำลังขึ้นอยู่กับความชื่นชอบเลยเอาตามสบายเลยต้นละ 5,000 ต้องยังซื้อมาแล้ว <laughs> ไม่ได้เชียร์ให้ใครซื้อตามนะแต่แค่ถ้าใครไม่มีทุนหรือใครรอได้นะรอแปลงเราเดี๋ยวต้องทดลองให้ต้องสั่งมาแม่งลูกพันธุ์ใครมีพันธุ์ไหนแปลกๆที่ยัง ไม่มีทักมาได้เลย เก็บมันให้หมดทุกสายพันธุ์นะช่วงนี้บ้าไปแล้ว คือ ขอพูดหน่อย <laughs> เห็นเถียงกันจังเลยไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงเดี๋ยวต้องปลูกให้ มาทุกสายพันธุ์เลย โอเคเนาะก็แวะมา ตอบคำถาม แล้วก็มาเดินหาฝรั่งให้ฮีโร่ ฮีโร่ได้ไหมเนี่ย ยังว่ะ ช่อเนี้ยห่อไปได้ไงนะ 4-5 ลูก เนี่ยอย่างเฟิ่นหงมี่นะ ใครจะทำตลาดนะแนะนำพันธุ์นี้ ดูดิ
เป็นพวงเลย
แล้วลูกใหญ่เป้งงั้นนะไม่ได้เล็กนะ อันนี้ กิมจูแดงเบอร์อะไรวะ อันนี้เบอร์4นะเบอร์4ก็ติดผลง่ายนะดกอยู่ แต่ต้องทำต้นใหม่เนี่ยมันโทรมเยอะคือรีดนาทาเล้งกับเขาเยอะ
นี่จำครับ
ครับผม
ต้นก็ต้อยนึงไปแต่ลูกเต็มต้นเลย
2 เดือนไว้ลูกแล้วครับ <laughs> มันก็เลยนะ
ฝรั่ง
ฝรั่ง
เอ็กซีโล
แก่ไหมดูดิ
แก่ไหมหาดูดิ
ตรงนู้นแก่สองลูกนู่นมาคงพาไปดู
มีไหม ตามกุ้งไป
ดูดิแก่ยัง
แกยังไปดู
ข้างบนแล้วต้นแย่
อย่างอันนี้อะไรเนี่ย กิมจูแดงเบอร์5นี่ก็สวยนะ นี่นะ ใกล้ละใกล้ละ กิมจูแดงเบอร์5นี่ก็เสียบยอดไปเยอะอยู่ให้ชิมไปแล้วก็โอเคอยู่นะ อันนี้เบอร์2มั้ง เบอร์2กิ่งพากิ่งต้นเขาก็โอเค แล้วก็ อันนี้แดงปัตตานี เนาะก็อย่างที่บอกเนาะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ฮะ เนี่ยต้นเนี้ยมันปลูกได้ไม่ถึง5 เดือนเลย เพราะว่าต้นแก่มาซ่อม ฮ่องเต้นี่ก็อร่อยอยู่นะไหนลูกไหน เหมือนมันสุกแดดอ่ะมันก็แกนๆแต่มันก็กินได้แล้วมันไม่งั้นมันก็ไม่โตแล้ว
สุดเลย
มาลองเลยฮีโร่
ต้นมันมีมันต่างต้นนั้น ไอ้ฝุ่นก็เยอะแล้วเที่ยวแล้ว
จ้ะ
ต้องฉีดน้ำ
มันไม่ได้เอาน้ำมาล่ามันต้องเป็นสปริงเกอร์อ่ะ เหมือนจะสุกแดดอ่ะไม่รู้แดงป่ะ กินป่ะ เดี๋ยวนะผักให้ก่อน
คนจิ้ม เจ็ดมือเจ็ดมือ
ยืนปัดมือรอ
นั่นเช็ดมือรอละ
เจ็ดมือ
มามา
เดี๋ยวอันนี้ล้างมาแล้วผลมาเรียบร้อย หามีดปอกอันนั้นไม่เจอ เดี๋ยวทอดดูก่อน ใจเย็นใจเย็นโอ้โห
ยืนปล่อยเท้าอีกแล้ว
แต่มีดมันดำว่ะ อ่อน
โอ
เทสให้ฮีโร่ก่อน
้
แต่หวาน
เหรอ
แต่กรอบมากอ่ะ
ให้อากิน
ครับ ลองชิมหน่อย
ฟัง
ฝรั่ง
วัง
ฟูอยู่
โอ้
แต่มัน
เดี๋ยวมาทำ
หลุดอีกนิดเดียวก็นะวันนี้พอมันไม่ใช่กรอบแล้วมันเริ่มนิ่มแล้วแต่มันฟู
อ่ะ มันแกนครับ ตรงนี้หงเปาเสือมันแกนลองไหม
หวาน
หวาน
กัน
มันแกนไหมหน่อย
มันแกนได้รสชาติดี
เออว่ะหวาน
เยี่ยม
หวาน
หวานเจี๊ยบเลย
เยี่ยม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 อยู่อ่ะ
เยี่ยม
ถือสองอันเลย วันไม่เบื่อหรออ่ะ
กินทุกวันไม่เบื่อเลย
ชิ้นใหญ่เลย นะชิ้นเล็กมา
คืนคืน
เอาชิ้นเล็กมา มา
ค่อยๆกินนะ
ไม่ต้องโอ้ไม่ต้องยัดเยอะแยะนะ กรอบไหม กรอบไหม โอเคครับก็ส่วนเรื่องสายพันธุ์ฝรั่งนะที่ออกมาใหม่ๆต้องถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับวงการฝรั่งเราคือมีการพัฒนาต่อยอดนะอันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องดี แต่โดยความที่ มันออกมาเยอะอะไรพวกนี้นะก็ลองพิจารณาดูถ้ามันยังแพงอยู่รอได้ก็รอเนาะเรื่อง demand supply ก็ ถ้าฝรั่งพันธุ์ไหนเป็นที่ต้องการของตลาดเยอะราคาก็จะสูงตามปกติอันนี้ก็ต้องให้เครดิตของผู้พัฒนาสายพันธุ์เนาะแต่ส่วนเรื่องความอร่อย รสชาติดีเรื่องจุดเด่นจุดด้อยก็คงต้องรอตามดูกันต่อไป ก็ใครสนใจฝรั่งพันธุ์ใหม่ๆก็ตามช่องไว้เดี๋ยวจะหามาปลูกให้มีแทบทุกสายพันธุ์อะ เอาที่มีที่อยู่ในประเทศให้เยอะที่สุดเนาะเพื่อพี่ๆจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วก็ไปหาซื้อสายพันธุ์ที่มันยังไม่ชัดเจนอะไรพวกนี้เนาะก็พยายามจะ รวบรวมให้ได้เยอะที่สุด ก็จะได้ เขาเรียกว่าไงอะ ต้อมก็ไม่ได้อยากเป็นที่แอปพูฟว่า พันธุ์นี้อร่อยพันธุ์นี้ไม่อร่อยเรื่องความอร่อยตัดไปได้เลยต้อมจะไม่พูดเรื่องความอร่อยไม่อร่อยแต่จะให้ข้อมูลทางเชิงที่เราสามารถจับต้องได้เรื่องความหวานเรื่อง texture เรื่องรสสัมผัสเนาะซึ่งต้อมพยายามพูดอยู่หลายๆคลิปอยู่แล้วว่าความอร่อยมันเป็นเรื่องของรสนิยม แต่ถ้าให้สรุปวันนี้นะพันธุ์สายพันธุ์ที่ จะปลูกจะเลือกหามาปลูกก็ให้ดูจากความต้องการของเราก่อนถ้าทำผลเชิงพาณิชย์ก็ไปพันธุ์พื้นๆที่ราคากิ่งพันธุ์ไม่แพงแล้วก็ ให้ผลผลิตออกสู่ตลาดได้อย่างต่อเนื่องแต่ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ เก็บเพราะความชอบอยากมีอยากชิมก่อนใครซื้อเลยครับฝรั่งพันธุ์ใหม่ๆถือว่าเป็นการอุดหนุนผู้พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆไปด้วย เนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ